คุณบอกว่าคุณไม่มีแรงบันดาลใจ คุณบอกว่าคุณหมดไฟ คุณบอกว่าคุณไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน แต่จริงๆแล้ว คุณไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจ คุณแค่ยังไม่เจ็บพอ คุณยังไม่เคยตกลงไปถึงจุดที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างคุณเลย คุณยังไม่เคยรู้สึกว่า ถ้ายังไม่เปลี่ยนวันนี้ ฉันคงพังแน่ คุณยังไม่เคยโดนกระแทกด้วยความจริงของชีวิต ไม่เคยโดนดูถูกซ้ำๆจนเจ็บ ไม่เคยจนแบบที่ต้องเลือกว่าจะซื้อข้าวกินหรือจ่ายค่าน้ำ ไม่เคยโดนปิดประตูใส่หน้า ทั้งที่คุณตั้งใจและเต็มที่ที่สุดแล้ว แรงบันดาลใจไม่ใช่สิ่งที่คุณควรนั่งรอ มันไม่ใช่อะไรที่ลอยมาเองตอนที่คุณนอนอยู่เฉยๆบนเตียง มันเกิดขึ้นตอนที่คุณหมดหนทางแล้วจริงๆ ตอนที่คุณไม่มีใครเหลือ ตอนที่คุณยืนอยู่คนเดียวในความมืดดัก ตอนที่คุณถามตัวเองว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี คุณยังไม่ลุก เพราะคุณยังพอไหว คุณยังไม่เปลี่ยน เพราะชีวิตมันยังไม่บีบคอคุณพอ คุณยังไม่พุ่ง เพราะคุณยังมีที่ให้ถอย แต่รู้ไว้เลยว่า คนที่เปลี่ยนชีวิตได้ ไม่ใช่คนที่รอแรงบันดาลใจ แต่คือคนที่โดนบังคับโดยชีวิตจนไม่มีทางเลือก คุณไม่ได้ต้องการแรงบันดาลใจ คุณต้องการแรงกระแทก กระแทกจากความจน กระแทกจากความล้มเหลว กระแทกจากคำดูถูกกอกระแทกจากการที่ไม่มีใครยื่นมือมาช่วย กระแทกจากความเจ็บปวดที่บอกคุณว่า ถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้คุณจะไม่มีวันไปถึงที่ที่คุณฝัน ถ้าคุณยังนั่งรอแรงบันดาลใจ คุณจะนั่งรอตลอดชีวิต แต่ถ้าคุณกล้ายืนขึ้นจากจุดที่เจ็บที่สุดในชีวิต คุณจะสร้างทุกอย่างใหม่ได้จากศูนย์ เพราะคนที่กลายเป็นตำนาน ไม่เคยรอให้ไฟมาเอง เขาสร้างไฟจากขี้เถ้าที่ไม่มีใครเหลียวแล เขาปั้นตัวเองจากความพังที่ไม่มีใครช่วย คุณอยากมีไฟ ก็จุดมันด้วยน้ำตาคุณเอง คุณลองมองดูชีวิตตอนนี้สิ มันยังสบายเกินไปใช่ไหม คุณยังมีคนให้พึ่งอยู่ ยังมีที่ให้หนีไปพักใจ ยังมีเวลาผัดวันประกันพรุ่ง นั่นแหละ มันถึงไม่มีไฟ ไฟมันไม่เกิดจากความสบายไฟมันเกิดจากความกดดัน ที่ไม่ปล่อยให้คุณอยู่นิ่ง ไฟมันเกิดจากความจน ที่บอกคุณว่า คุณต้องหาให้ได้ ไฟมันเกิดจากความรู้สึกไร้ค่า ที่คุณเกลียดจนทนไม่ไหว ไฟมันเกิดจากวันที่คุณถูกทอดทิ้ง แต่คุณไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองหายไป แรงบันดาลใจมันหรูหราเกินไปสำหรับคนที่อยากสำเร็จจริง คนที่ไปถึงจุดสูงสุดในชีวิต เขาไม่ได้รอแรงบันดาลใจ เขาสร้างมันจากซากความล้มเหลวที่คนอื่นเดินหนี เขาแบกความเจ็บเดินเข้าไปในความไม่แน่นอน และบอกตัวเองว่า ฉันไม่มีทางเลือก ฉันต้องทำ คุณจะรู้จักตัวเองที่สุด ในวันที่ไม่มีใครเชื่อในตัวคุณเลย คุณจะหาตัวตนของคุณเจอ ในวันที่คุณเหลือแค่หัวใจกับความหวังลึกๆที่ยังไม่ดับ แรงบันดาลใจไม่เคยเปลี่ยนชีวิตใคร แต่มันคือ แรงสะเทือน จากความจริงที่คุณหนีไม่พ้นต่างหาหากที่ปลุกคุณขึ้นมาจากความเฉยชา ดึงคุณออกมาจากความสบาย แล้วบังคับให้คุณสู้ เพราะเมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิต คุณจะไม่ได้ถามว่า อยากทำไหม แต่คุณจะถามว่า ฉันจะอยู่รอดยังไง และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยน ถ้าคุณยังรอแรงบันดาลใจจากใครบางคนบนเวที จากวิดีโอเท่ๆบนโซเชียล หรือจากคำคมที่คุณเซฟเก็บไว้แต่ไม่เคยทำตาม คุณต้องลงสนามเอง ต้องล้มเอง ต้องร้องไห้คนเดียว ต้องกลืนคำดูถูกแบบไม่พูดอะไร แล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนมัน ไม่ใช่เพราะมีแรงบันดาลใจแต่เพราะคุณไม่มีทางเลือก และถ้าคุณเข้าใจจุดนี้ คุณจะไม่ใช่คนที่รอไฟ แต่คุณจะเป็นคนที่สร้างไฟด้วยตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหมว่ามันไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิต แต่คุณยังไม่กล้าพอที่จะบอกลาตัวเองในเวอร์ชั่นที่เคยชิน คุณยังเสพติดความสบาย ยังเสพติดการเลื่อนทุกอย่างไปพรุ่งนี้ ยังเสพติดคำว่าค่อยเริ่มใหม่อีกทีก็ได้ และคุณก็ยังบอกตัวเองว่า ฉันยังมีเวลา ฉันยังไม่พร้อม วันนี้เหนื่อยไว้พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน แต่รู้ไหมว่าทุกวันที่คุณผัดวันไปเรื่อยๆ มันกำลังกลายเป็นนิสัย นิสัยที่ค่อยๆฆ่าความฝันคุณอย่างช้าๆ แบบที่คุณไม่รู้ตัวเลย คนที่ทำสำเร็จไม่ใช่เพราะเขามีแรงบันดาลใจทุกวัน เขาแค่ไม่ยอมแพ้ต่อข้ออ้างของตัวเอง เขาไม่ได้เก่งกว่าคุณเขาไม่ได้ฉลาดกว่าคุณ เขาไม่ได้มีโชคหรือเส้นสาย เขาแค่ลุกขึ้นมาในวันที่เขาไม่อยากลุก เขาลุยในวันที่เขาไม่มั่นใจอะไรเลย เขาเดินต่อทั้งที่ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวเขา และเขาไม่รอแรงบันดาลใจเขาเป็นคนที่บอกตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ลุกขึ้นมาทำตอนนี้ ฉันจะต้องติดอยู่ตรงนี้ไปอีกปีสองปีหรือทั้งชีวิต ทุกความเปลี่ยนแปลงมันเริ่มจากความกลัว แต่ไม่ใช่กลัวล้มเหลว มันคือความกลัวว่าจะต้องอยู่อย่างนี้ไปตลอด กลัวว่าความฝันจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริง กลัวว่าความพยายามจะไร้ค่าไปหมด กลัวว่าความสามารถจะถูกฝังไว้กับชีวิตที่ไม่ไปไหน และเมื่อวันหนึ่งคุณเจ็บพอ คุณจะไม่รอแรงบันดาลใจอีกเลย คุณจะลุกขึ้นมา เพราะคุณรู้ว่าถ้าไม่ลุกวันนี้คุณอาจไม่มีวันได้ลุกอีกเลย